มาครับมาชมตะกร้อ ห้าสิบเสิร์ฟฟรีนะครับ สี่สิบเสิร์ฟแปรนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับเป็นเตยซัมติงนะครับแล้วก็น้องนินิวนะฮะ แล้วก็ตัวชงเบอร์สิบนะครับหน้าใหม่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ฝั่งนู้นจะเป็นพี่ศักดิ์นะครับ แล้วก็จ่าแอ๊กนะครับ แล้วก็น้องปาล์มท่าขอนยางนะ ฝั่งนี้นะครับอายุไม่ถึงสี่สิบนะครับแต่เป็นผู้หญิงนะครับ สามารถเสิร์ฟฟรีสไตล์ได้นะ สกอร์ตอนนี้ หนึ่งต่อหนึ่งครับ น้องนินิวเสิร์ฟฟรีสไตล์ได้นะครับ ฝั่งจ่ายกมาโอ้โห มาแล้วครับ เจ้าปาล์มเตะติดเน็ตครับลูกนี้ครับ ครับ มาชมลูกเสิร์ฟน้องกันครับ สองต่อหนึ่งครับ น้องนินิวชนะนำนะครับ โอ้โหสวยงามลูกนี้ <laughs> สกอร์สองต่อสองครับ ได้แต้มนะครับลูกนี้ น้องนินิวเป็นตัวยกอาชีพนะครับ เมื่อก่อนก็น้องเป็นตัว ชงให้จุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งทีมงานเดียวกันกับเต้จุฬานะ ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหสวยงามครับ ปาล์มโอ้โหเต็มข้อครับลูกนี้ สกอร์สามต่อสามครับ นิวยกอย่างนี้เตยว่าไงโอ้โหสวยงามครับ
งานพานเพชรนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงาน
สกอร์สี่ต่อสามนะครับ นิวเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ออกนะฮะ
นำทีมโดยเจ้าเตยซัมติงน้อง
ฝั่งนู้นจะเป็นพี่ศักดิ์ซ้ายนะครับ อายุห้าสิบแล้วนะฮะ สามารถเสิร์ฟฟรีได้นะครับ
จ่าแฮก แล้วก็
สี่เท่าครับ
สักซ้ายแล้วก็น้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
โอ้โห เกือบข้ามครับลูกนี้
ตายไป เชียร์เตซัมติง
ห้าต่อสี่ครับ
ยิวเซอร์ไปปาล์มเปิดเทิงเอายก
พี่แอกยกอย่างนี้โอ้โห หายสิครับ
เกี่ยวลูกนี้ขึ้นเลยโอ้ยรายชื่อ
ห้าต่อห้าครับ
สองอยู่ที่
เอ้ยเตะกลางคอร์ดโอ้ติดเกี่ยว ยังอยู่ครับปาล์มโอ้โหเจ้าปาล์มสุดยอดครับลูกนี้
โอ้โหเตะได้
ลงสนามไม่มีใครกลัวใครหรอก
สกอร์หกต่อห้านะครับ ฝั่งนู้นแต้มนำแล้วนะ
ไอ้เตยซัมติง
เอ้ยโอ้โห ลูกนี้ออกครับ
ถ้ามันยากมากก็เตะออกไปเลย
ด้วยนะครับ
สกอร์เจ็ดต่อห้านะครับ
ป๋าเบิ้มเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
น้องนิวยกเตยว่าไงลูกนี้โอ้เต็มข้อครับ
ช่องไหนก็ได้ปล่อยให้ลงพอ
สกอร์หกต่อเจ็ดครับ
เอาเสิร์ฟไป
โอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้ น้องหมดแรงหรือเปล่านะ
ครับครั้งที่หนึ่ง
สกอร์แปดต่อหกครับ
เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
เปิดมาโอ้โหสวยงามครับลูกนี้
ปักเรียบร้อย
ลูกนี้สวยงามมากนะ
เจ็ด
เจ็ดต่อแปดครับ
เพชรเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งยกสอง
เดี๋ยว
ปักเข้าให้
โอ้โหเตะดีมากเลย
เป็นงานป๋าเบิ้มนะครับน้องอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ชื่อ เอาเสิร์ฟมานิวเปิด
เอาใหม่นะครับ
เจ้าเตยเจ้าเตย
กรรมการยังขานแต้มไม่เสร็จนะฮะ
การขานแต้มยังไม่เสร็จนะครับ
ตัวตัวรอดดีป่ะ ลูกนี้มัน
ตะกร้อเดี่ยวได้พี่
เออแต่คือลูกนี้ไม่เตะเหยียบก็ได้
ใช่ ตะกร้อเดี่ยวต้องใช้ความ
ทำยังไงก็ได้เอาตัวเองให้รอดออก
เก้าต่อเจ็ดครับ
เอาเสิร์ฟมา
อ๋อครับตรงนี้
ถ้าเป็นเตะจุฬานี่ <laughs> ลูกเกมมี
แปดต่อเก้าครับ หอไกลครับลูกนี้ เอามาชมลูกเสิร์ฟพี่ศักดิ์ชัยนะครับ
ในประเทศไทยผมก็ว่าเตยซัมติงกับจอมโคราชเนี่ยเหมือนกันเลย เตะคล้ายๆกัน
สิบต่อแปดครับ
เปิดหนึ่ง เอายกเจ้าเตยปัก
โอ้โห ลูกนี้หนักมากครับเจ้าเตยเตะ
ใครก็ได้เบอร์สามเบอร์สี่นะ
สกอร์เก้าต่อสิบครับ
สามสี่เออนั่นแหละ
เปิดหนึ่งลูกสอง
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ปักปัก
เออ
โอ้โหสวยงามครับ
ก็
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ สักลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับ เตยว่าไงโอ้โหไม่ได้เกี่ยวกันเลยทีเดียว สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ เกมสิบห้าไม่ดิวนะครับ
ฝั่งหลังมาเป็นน้องเตยซัมติงนะครับ แล้วน้องนี่
มาชมลูกเสิร์ฟพี่ศักดิ์บ้างนะครับ
ฝั่งนู้นเป็นทีมงานป๋าเบิ้มนะครับ
นี่เป็นเซตแรกนะครับ
พี่ศักดิ์ซ้ายแล้วก็
ใครแพ้ตกรอบนะครับ สิบสองสิบครับ
เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าเตยปัก
โอ้โหเจ้าเตยเตะสวยมากครับ
หลังคาขึ้นเต็นไปนู่นแล้วครับ
เขาไม่ให้พี่แว่นลง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ
เสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง ความเตะ
โอ้โหยังอยู่เอ้า เฮ้ย เจอลูกเกี่ยวลูกนี้เข้าไปครับ งงกันทั้งสนามนะ สุดยอดจริงๆครับ
แต้มเท่ากันแล้วครับ
แต้มเสมอเท่ากันแล้วนะ
สิบสองต่อสิบสอง
สิบสองต่อสิบสองครับ
น้องนิวเสิร์ฟไป
เอาครับ
ยกสอง
น้องปาล์มว่างไงโอ้โหเกือบโดนอีกนะ
เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวครับสามต่อสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับ
ไม่มีดิวเลยนะ
เอาเสิร์ฟมา
หยอดลูกนี้ครับสวยงามครับ
เตยยกเข้าไป
เตยลากเล่นเองครับลูกนี้โอ้โห
สิบสามต่อสิบสาม
สวยงามครับ
นี่มัน นี่มันของดีเมืองสุรินทร์
สิบสามต่อสิบสามครับ
สิบสามต่อสิบสาม เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกสองน้องปามปักเข้าให้
โอ้โหเตะหนักมากน้องปาล์ม
ยกเข้าพื้นที่
สิบสี่ต่อสิบสาม
สิบสี่ต่อสิบสามเกมไม่เกม
ลูกเดียวเกมนะครับเกมสิบห้าไม่ดิวนะฮะ พี่ศักดิ์ไปไหนลูกนี้โอ้โห
เปิด โอ้ย
เสิร์ฟไล่เส้นครับลูกนี้
ลูกออกแล้วนะครับแต่น้องเขาไม่รับ
สวยจริงๆครับ เกมนะครับตอนนี้เปลี่ยนแดนก่อนนะ
จบเกมครับ เซตแรกนะครับทีมงาน
มาชมครับเซตที่สองกันนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ยกขึ้นมาเจ้าเตยปักเข้าให้โอ้โห
ตอนนี้
ขาน้องปาล์มนะครับมาอยู่ริ้วทางกล้องไหล
ฝั่งจ่าแอ๊กนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับเตะให้ทีมป่าเบิ้มนะ
วันนี้
พี่ศักดิ์สายแล้วก็น้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
กล้องไลฟ์สดจะไม่ได้ แต่คิดว่าวันนี้ทั้งวันคงไม่รอด
สกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เจ้าเตยนำหนึ่งแต้มนะครับ
เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาโยกปักเข้าให้โอ้โห
โอ้โหเต็มข้อครับตรงนี้
ยกเองเตะเองเรียบร้อย หนึ่งต่อหนึ่ง
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
เอาเสิร์ฟไปเตยเปิดหลังเท้าน้องนิวยกเข้ามาเจ้าเตยปักเข้าให้โอ้โหปักออกเอาซัก
โอ้โหลูกนี้เจ้าเตยเตะออกนะครับ
กระจายไปแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ
ยกสองเจ้าเตยปักเข้าให้
โอ้โห จ่าแอ๊กกะว่าจะเกี่ยวให้ได้นะครับตรงนี้ สกอร์สองต่อสองครับ โอ้โหน้องเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สกอร์สามต่อสองครับ
เสิร์ฟไปเอาเปิดเท้า ยกเข้ามายกหล่น
นิวยกล้นครับลูกนี้ ว่าไงเจ้า
ปัก
ปาล์มโอ้โห
โอ้ย
หนักมากครับลูกนี้
ป๋าเบิ้มยืนดูทีมเข้าประกวดนะครับ
สี่ต่อสองครับ
เสิร์ฟไปเปิด โอ้เจ้าเตยผ่านเพชรปักเข้าหูย
โอ้โหลูกนี้
มาริ้วๆนะครับถ้าไม่ขาของ
จ่าจะเกี่ยวให้ได้เลยนะ
สามต่อสี่
สามต่อสี่ครับ
เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้
โอ้โหเต็มข้อนะครับ น้องนี่สดมากนะครับชั่วโมงนี้นะ ห้าต่อสามครับ
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง
<laughs>
ปักเข้าให้
สี่ต่อห้าครับ
สี่ต่อห้า เอาเติมมาเอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าให้โอ้ยยกเข้าลูกนี้เตะหายแน่นอนนะครับ
โอ้โหตีลูกนี้ ผิวไหวเหมือนสายน้ำนะ
เจ้าปาล์มครับผลบริจาคลง
นี่เป็นเซตที่สองนะครับ
เรียน
ใครแพ้ตกรอบนะครับ
นะครับพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
สักไปลูกนี้โอ้โหเจ้าเตยเปิดแต่ครับ วัดได้สวยงามนะครับลูกนี้
ของแพรวาด้วยนะครับ
เจ็ดต่อสี่ครับ
เสื้อแดงมีใครบ้างครับป๋าทางเสื้อแดงนะครับมี
เปิดลูกนี้โอ้โหแตกนะครับ
ชายแล้วก็
ยาวเลยครับ
นะครับแล้วก็น้องปาล์ม
ลูกเสิร์ฟพี่ศักดิ์ทำงานนะ
ในทีมงานของป๋าเบิ้มส่งเข้าประกวดนะครับ
แปดต่อสี่ครับ
เอาเสิร์ฟไป
หยอดลูกนี้เตยลากเล่นเองครับ
สองเขียวมาเอา
โอ้โหเล่นง่ายมากครับลูกนี้
ไปป๋าไปยุทธ ไปดัก
สกอร์ห้าต่อแปดครับ พี่ศักดิ์ชงเองครับลูกนี้โอ้โหเต็มข้อครับ
ครับด่านกลางนี้
สกอร์เก้าต่อห้าครับ
เติมไปเอาเปิดหนึ่งเอา
โอ้โหเปิดแต่ครับลูกนี้
โอ้ยถ้าจะบอก สิบต่อห้า
สิบต่อห้าครับ
เบิ้ลเติมไปเอาเปิดเขายกเข้ามา
ลูกนี้เตยว่าไงโอ้โหเต็มข้อครับ
เจ้ากอเรียกวันนี้ยืน
หกต่อสิบครับ
ในทีมงานของป๋าโย่งเตาปูนนะครับ
เฮียรับสบายสบายครับลูกนี้
ปามเตะเอา
โอ้โหสุดยอดครับ
ถึงไม่มีรายชื่อกับเขาแบบนี้
สิบต่อหกครับ โอ้โหสวยงามครับ
ส่งไปทั้งสองทีมนะครับได้คุณอภิจิตร ของทีมแล้วนะครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
ผ่านเพชรเตอร์มาเอาเปิดหนึ่งยกสองของปามปามเข้าให้
โอ้โหเจ้าปามลูกนี้
โอ้ย
ผิวมากนะฮะ
สองต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟไป
โอ้โหนี่ไม่ข้าม
ฝั่งปานเพชรได้มาอีกหนึ่งแต้ม
แปดต่อสิบสองครับ แต้มค่อนข้างห่างนะครับ
ยกสองเอาน้องปามปักเข้าให้โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ เจ้าปามเตะลูกหน้าได้สวยนะครับตรงนี้
ไม่ทันนะครับ
สิบสามต่อแปดนะครับ
สามต่อแปดเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเตยผ่านเพชรเตะมาเรียบ
แต้มไหลนี้ ต้องลำบากหน่อยนะฮะ
ร้อย
ไม่มีบล็อกนี้ออกใครก็ได้นะครับ เกมสิบห้าไม่ดิวด้วยนะครับ ตอนนี้แต้มค่อนข้างห่างนะ เรามาชมกันครับว่าเจ้าเตยจะล็อกได้หรือเปล่าครับ เก้าต่อสิบสามครับ
เอาเปิดหัว
แหกจับหนึ่งสองจ่ายช็อตลูกนี้โอ้โห เต็มข้อครับ
สิบสี่ต่อเก้าแล้วครับเกมไม่เกม
สิบสี่ต่อเก้าครับ
เอาเปิด เอาโยก ปักเข้าให้ยังไม่เกม สิบต่อสิบสี่เสิร์ฟดี
สิบต่อสิบสี่ครับ โอ้โหลูกนี้อ๋อครับ
เกมนะครับ
จบเกมครับ
ป่า
ทีมป่าเบิ้มชนะ
เจ้าปาล์มจ่า
ทีมพามเพชรไปนะโดย สิบสี่ ต่อ สิบ ครับ สิบห้า ต่อ สิบ ครับ
ซัมติงกับ